สวัสดีครับสายช่างทุกท่าน วันนี้ก็จะมาแกะกล่องดูอีกรอบหนึ่งนะครับ ว่าเป็นเครื่องมืออะไร ที่ผมสั่งมาวันนี้ครับ นานแล้วนะครับที่ไม่ได้มารีวิว ห่างเหินไปนานนะครับ เป็นเขาจะเรียกอะไรล่ะเป็นบล็อกไขควงกระแทกไร้สายครับ ที่ว่าบล็อกเพราะว่าตัวนี้เป็นหัวจับนะครับ รุ่นใหม่ ส่วนมากจะเห็นสามทับแปดนะครับแต่ว่าตัวนี้เป็นหนึ่งทับสองนะครับ หายากนะครับตัวแบบนี้เพิ่งเคยเห็นมานี่ครับหัวก็จะประมาณนี้นะครับ จับ บล็อกตัวหนึ่งทับสองแล้วก็ ตัวกลางก็จะจับ ดอกไขควงได้นะครับ ที่มีอะไรมาบ้างก็มี ตัวเครื่องแล้วก็แบตนะครับแบตสองก้อนนะครับเป็นแท่งสี่เหลี่ยมรุ่นเก่านะครับ เขียนว่าสิบแปดโวลต์จริงๆผมว่าไม่ใช่แล้วครับมันแค่สิบหกโวลต์จุดแปดแต่ยี่ห้อนี้เขาก็จะเขียนอลังการไว้หน่อยนะครับได้แบตสองก้อน แล้วก็ลูกบล็อกเบอร์ยี่สิบสองนะครับ ลูกหนึ่งแล้วก็นี่ครับดอกที่แถมมาดอกไขควงนะครับ <coughs> นี่ครับไม่เข้าอะไรนี่เข้าอยู่เป็นเหมือนแม่เหล็กนะครับมันจะดูดนะครับแล้วก็ตัวนี้เอาไว้ใส่กันลูกบล็อกร่วงนะครับ แล้วก็คู่มือ คู่มือนะครับเป็นแบบนี้นะครับ ของ Makitec นะครับแล้วก็ที่ชาร์จนะครับเรามาดูตัวเครื่องกันอีกรอบ นี่นะครับ มีน้ำหนักนะครับ ประมาณกิโลนะครับอ่ะไม่เกินกิโลหนึ่งนะครับ จะเขียนไว้นะครับสองร้อยสามสิบนิวตันเป็นสติกเกอร์นะครับแปะเปล่าๆตัวนี้ผมว่าทรงเดียวกันกับมาซารุนะครับลองไปดูนะครับ แต่ความแรงไม่รู้จะเหมือนกันหรือเปล่านะครับ จะเป็นของมาซารุมันเหมือนกันเยอะเลยครับ แต่ตัวนั้นจะเป็นหัวจับหนึ่งทับสี่ครับ เป็นหัวจับดอกไขควงอย่างเดียวนะครับไม่มีหัวบล็อกอย่างนี้ ก็ไปดูเอานะครับ ตัวนี้เป็นบัตเลตเป็นตัวนูนนะครับ ส่วนข้างก็สติกเกอร์ ผมลองใช้ไประยะหนึ่งแล้วนะครับ ว่ามันจะ ถอดอะไรได้บ้าง ถอดรถเก๋งรถกระบะนะครับล้อนะครับ ที่เป็นล้อรถ ที่เป็นรถ ป้ายแดงนะครับ รถใหม่นะครับ ที่ยังไม่ผ่านการขันที่ ใช้บล็อกลมหรือว่าขันแรงๆหรือว่าใช้เท้าเหยียบนะครับ ออกนะครับ ตัวนี้ออก ไม่เกินสามวินะครับ เพราะว่าพวกรถป้ายแดงแล้วรถใหม่เขาจะขัน บอลมา ไม่เกินร้อยยี่สิบนะครับ แต่ตัวนี้ออกนะครับ มาฟังเสียงกันนะครับ นี่ตัวปรับ มันจะปรับตัวเดียวกันกับมาซารุเลยนะครับ การน็อตการตกการคลาย อันนี้ก็คือขันออก ถ้ากดอีกครั้งก็จะเป็นกันน็อตร่วงนะครับ นะครับ หัวสะบัดเลยนะครับ เดี๋ยวมาดู การน็อตออกครับว่ามันจะปรับได้ละเอียดแค่ไหนนะครับ มาฟังเสียงนะครับ นี่ครับ คลายออกนะครับ ต่อไปการเข้านะครับ ฟังเสียงกันเอามีไฟอยู่ข้างหน้าด้วย ฟังเสียงนะครับ นี่ครับ ก็แรงตามนิ้วมือนะครับ นี่เบอร์สุดนะครับ เอา ลองเบอร์หนึ่งดูครับ เบอร์หนึ่งนะครับ เบอร์หนึ่ง ก็ประมาณนี้นะครับ เบอร์สอง ก็ประมาณนี้นะครับ เบอร์สาม การเข้านะครับเนี่ย แต่เทียบกับไอตัวมาซารุที่เป็นตัวจับดอกไขควงนะครับ ตัวนั้นราคาจะประมาณ พันสาม กว่าบาทนะครับ แบตหนึ่งก้อน แต่ถ้าแบต ในแบตสองก้อนก็ประมาณ พันห้า กว่าบาทนะครับ แต่ตัวนี้ผมได้มา เก้าร้อยห้าสิบ กว่าบาทนะครับ แต่ถ้ารวมส่งนะครับ ก็ประมาณ พันห้าสิบ บาทนะครับ ตัวนี้นะครับ ชุด ชุดอย่างนี้นะครับ แล้วก็ห่อมาอย่างดีนะครับ แต่ตัวมาซารุผมสังเกตดูมัน หัวมันจะ ก็เหมือนกันนั่นแหละครับ แต่หัวมันตัวนี้ ตัวนี้หัวมันจะ ใหญ่ๆ ตู้ๆ ทู่ๆ ยังไงไม่รู้เนี่ยตัวนี้ นะครับ ก็ลองไปสังเกตดูนะครับ ว่ามันเป็น จับบล็อกหนึ่งทับสองนะครับ สี่หน เออ ถ้าเทียบกับตัว Kennedy นะครับ เดี๋ยวจะเทียบให้ดูนะครับ ว่ามันจะต่างกันยังไง Kennedy นะครับ ตัวนี้ก็จะใช้เยินหน่อย ใช้มาหกเดือนแล้วครับ ตัวนี้ก็ปกติดีนะครับ นะครับ ประมาณนี้นะครับ หัว เออ ก็ดูเอานะครับ หัวใหญ่หัวเล็กตัวนี้จะน้ำหนักเยอะกว่านะครับ ประมาณ ห้าหก ขีด หนักกว่าตัวนี้ครับ นี่ครับ เขาเขียนว่าถอดออกนี่สามร้อยนิวตัน ตอนเข้านี่สองร้อยสามสิบ แต่ผมว่าน่าจะประมาณ เอาจริงๆน่าจะได้ประมาณ สองร้อยสามสิบ นะครับ หรือสองร้อยนะครับ ไม่เกินนี้นะครับ ก็จะยี่ห้อนี้ก็จะ สเปค อลังการหน่อยนะครับ นี่ครับ เปรียบเทียบให้ชม ขนาด ไซส์ นี่ครับ ถอดเสียงถอดออก นี่นะครับ แล้วก็เปรียบเทียบอีกตัวหนึ่งนะครับ ของ แบรนด์ ที อี เอช นะครับ นี่ครับ นี่ครับ ลอง ความต่างเยอะมากนะครับ นี่ครับ หัว นะครับ ประมาณนี้นะครับ อืม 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 อืมแบรนด์ดีเลยครับ ทีเอชตัวเล็กกระทัดรัด อันนี้สองร้อยสามสิบนิวตันนะครับ ถอดล้อก็ออกได้ครับ แต่อย่าถอดบ่อยนะครับ เพราะว่า ผมเอาดอกไอ้นั้นมาใส่มัน หักคานี่นะครับ ตัวจับลูกบล็อกหนึ่งทับ สองนะครับ มาฟังเสียงกัน นี่นะครับ เทียบขนาดให้ดูนะครับ ครับ เทียบขนาดให้ดูกันชัดๆเลยครับ นะครับผมมีแค่สามตัวนี้นะครับ ที่เหลือไม่มีนะครับ จำหน่ายรับประทานไปหมดแล้วครับ นี่ครับ ประมาณนี้นะครับ อืม ถ้าอยากรู้ เดี๋ยวผมจะลองว่า ความแรง ประมาณไหนนะครับเดี๋ยวผมจะใส่นี่ผมจะเจาะไม้ ขันไม้ให้ชมนะครับ เนี่ยลองสวม อืม เบอร์สุดแล้วครับ เดี๋ยวนะครับขออนุญาต มีที่ Shopee หรือ Lazada นะครับ สนใจก็ ลองแคปหน้าจอแล้วไปหาดูเลยนะครับ เดี๋ยวจะ นี่ครับไม้หน้าสาม อันนี้เอาเบอร์สามก่อนนะครับ น่าจะเป็นยังไง ขันเข้านะครับ นี่ครับ ขันได้ง่ายนะครับขันเข้าครับ เอาอีกตัว เอาอีกตัวจะปรับแต่ละโหมดด้วย เอา โหมดหนึ่งนะครับ นี่ครับ โหมดหนึ่งนะครับนี่ครับ แต่มันไม่ ขึ้นที่สูงผมว่าจะลำบากหน่อยนะครับเพราะมันหนักหนักหัวตรงนี้ ค้อนมันใหญ่ อันนี้เบอร์เบอร์เบอร์หนึ่งนะครับ นี่ครับเบอร์หนึ่งไม่ลงนะครับ เพราะว่าน่าจะประมาณ ร้อยแปดสิบนะครับตามมาสรุปแน่เลย ร้อยแปดสิบนิวตัน เบอร์สองนะครับ อันนี้เบอร์ต่อไปเบอร์สามนะครับ นะครับ เบอร์สามนะครับ เบอร์สามนี่แรงจริงนะครับ ตอนขันออกนะครับ ขันแบบยาวๆขันออกนะครับ นี่ครับ ขันออกนะครับ ถ้าขัน ขันออกแบบกันน็อตคาย กันน็อตร่วงไหม ลองดูนะครับ นี่ครับ ประมาณนี้นะครับ สงสัยเหมือนกันว่าลองกับตัวนี้ดูสิ เบอร์แปดเหมือนกัน จะร้อนไหมเนี่ย นะครับ อืม เดี๋ยวดูโหมดก่อน ขันเข้า เบอร์สาม ไม้หน้าสามกับดอกนี้นะครับ ดอก หนักเอาการนะครับ ดอกนี้มันใหญ่นะ เบอร์แปด จะขันเข้านะครับ โอเค ขันเข้านะครับ เบอร์สาม ทำไมมันเร็วกว่าตัวใหญ่ ร้อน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  หรือว่ารอบมันเร็ว ไม่เข้าใจนะเนี่ย นี่นะ อืม เร็วกว่าตัวใหญ่นะเนี่ย จะคลายออก อืม อืม ก็แล้วแต่จะพิจารณานะครับ สงสัยเดี๋ยวเอาใหม่อีกรอบ นี่ครับ เบอร์สามนะครับ เบอร์สามนะครับ อืม ก็ใช้ได้นะ เนี่ยตอนแรกๆทำไมมันขัดขัด นะครับ เอาใหม่นะครับ อืม ใช้ได้ใช้ได้ อืม ตอนออก อืม กดแบบนี้ อืม โอเค รู้เรื่องแล้ว ตัวนี้มันจะเร็วกว่า รอบมันจะเร็วกว่า โอเค ตัวนี้รอบจะช้า แต่ตัวนี้จะแรงกว่า สุดท้ายลองกับตัวนี้เลยเนี่ย ที อี เอช เอาให้จบไปเลย เดี๋ยวแต่ใครจะชอบแบบไหน แต่ผมชอบแบบนี้นะครับ เพราะว่าแบตมันไม่เกะกะ นี่มันเข้าซอกเข้าหลืบได้ง่าย ไอ้ตัวนี้มันเกะกะตรงนี้ แต่ตัวนี้มันก็น่ารักนะครับ หัวมันเล็ก จะลองกับตัวนี้ดู ให้ดูมันก่อน สุดแล้วกัดเข้านี่แล้ว ลองดูนะครับ คลิปนี้อาจจะยาวหน่อย เอาให้จบทีเดียว ชอบตัวไหนก็ เลือกซื้อได้นะครับ ตาม ห้างออฟไลน์โอร้อนร้อน จับลำบากนะครับ มือหนึ่งก็จับกล้อง นะครับ นะครับ เดี๋ยวตั้งหลักตั้งศูนย์ก่อน โอ้ ตัวนี้แรงจริงไง ไม่ได้โม้ด้วยเนี่ย น้ำหนักก็กำลังดี แต่แรงจริงฮะ เร็วด้วย แต่มันจะใส่ลูกบล็อกไม่ได้ มันต้องใส่หัวแปรง แล้วก็ถ้าขันแรงหน่อย ตัวหัวแปรง มันจะหักนะครับ เดี๋ยวตั้งหลักก่อน อือแรงจริงนะตอนนี้ ไม่ได้โม้ด้วย ถอดออกนะครับ ไม่ไม่ใช่หัวรูด นี่นะครับ นี่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวแต่ใครจะชอบทรงไหน นี่นะครับ อืม อืม อันนี้เบาถนัดมือ อันนี้กลางๆ ส่วนนี้หนัก ใช้งานหนักพวก มอเตอร์ไซค์พวกอะไรเนี่ย ได้นะครับ ถือง่ายนะครับ หายากนะครับ ตอนนี้เพิ่งเพิ่มออกมาใหม่ ปีนี้ครับ หรือว่าออกมานานแล้วแต่ผมยังไม่รู้ ผมรู้ก็สอยเลยนะครับ ชอบหัวที่มันเป็นอย่างนี้ครับ หนึ่งทับสองนะครับ ใช้บล็อกได้ทั่วไปนะครับ นี่ครับก็จะประมาณนี้นะครับ ขอบคุณนะครับที่รับชมอาจจะยาวหน่อยคลิปนี้ นะครับ สำหรับสายช่างที่ชอบ ถ้าเป็นแบรนด์กลางๆหน่อยก็ ตัวนี้นะครับ แต่ถ้า ลองๆหน่อยก็นี่ครับแต่ทุกวันนี้เขา พัฒนานะครับ แล้วแต่คนชอบนะครับ ราคาก็ ตัวนี้จะหนักหน่อยนะครับตัวเปล่าก็มาพันกว่าบาทนะครับพันสามพันสี่นะครับเฉพาะตัวเปล่านะครับ สองตัวนี้ใกล้เคียงกันนะครับ แต่ตัวนี้เป็นแบตรุ่นใหม่นะครับเป็นลืมให้ดู เป็นแบต แบตแบบนี้นะครับ นี่ครับไม่ใช่ก้อนอย่างนี้ครับ มันจะรุ่นเก่า รุ่นใหม่นะครับประมาณนี้ครับอันนี้ก็เป็นแบตของมากิต้านะครับ ใช้กับมากิต้าได้ที่มันเป็นทรงมากิต้านะครับ อืมแกะไม่ออกนะครับ โอเคนะครับ ขอบคุณครับ